ลงเรือไปขายหอย แล้วเขาบอกเรือไม่มีเบรก โอ้โหแล้วแต่งตัวดีๆอย่างเงี้ย ตายแล้วดู แล้วโหยซาดเป็นแล้วไว้ใจได้ยังไงเราโทรท่านผู้ชมครับ เอาใจช่วยผมหน่อยก็แล้วกัน แล้ว
พี่สังนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเลย
พ่อแก้วแม่แก้วพ่อแก้ว
แล้วมีแต่ยกออกอย่างเดียว นะ เพราะว่าเราต้องการให้ปลอด
แรงๆ โอ้
เขาบอกมันไม่มีเบรกอะ ตายแล้วเรา
จะมาทำอะไรเนี่ย
จะ ลงเรือไปขายหอย แล้วเขาบอกเรือไม่มีเบรกแล้วผม โอ้โหแล้วแต่งตัวดีๆอย่างเงี้ย ตายแล้วดู แล้วโหยซาดเป็นคนขับเรือด้วย โหยซาดนี่ แล้วเรือไม่มีเบรกอะ แล้วไว้ใจได้ยังไงเราโทรท่านผู้ชมครับ เอาใจช่วยผมหน่อยก็แล้วกัน แล้ว ถ้าเกิด พาผมล่มกลางแม่น้ำผมกลัวปลิงด้วยสิ
ลงเรือลงเลย ลงเลย พี่สังนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเลย
พ่อแก้วแม่แก้วพ่อแก้วผมตายแล้วครับ ปู่ชื่อแก้วครับ
อันนี้ทีมงานกีขอนแก่นนะครับ กำลัง เป็นทั้งผู้กำกับและเพื่อนจัดพ็อปเองด้วยนะครับพี่อนันต์นะครับพี่อนันต์นะครับ เป็นพ่อค้าขายหอยนะครับ ผู้กำกับนะครับมาจัด prop เองด้วยนะครับทุกอย่างทำเองนะครับมัน
พี่ ตั้งหลังเลย
สำหรับญาติโยม ที่มีความประสงค์อยากจะถวายสังฆทานประกอบพิธีนอนโลงก็ขอเชิญเลยโยม
เฮ้ยกินข้าวต้มไหมเนี่ย กินได้ข้าวต้มเอาไป
ก็ทำบุญตามแต่ศรัทธานะโยมนะ
พายออกไปนู่นกันนะแล้วค่อยสตาร์ทไปเลย
ทางวัดเราไม่ได้เรียกร้องราคาใดๆทั้งสิ้น
บอกมุกเลยใช่ไหมแล้วค่อยเอา master ก่อน
ญาติโยมบางท่านถามว่า ถวายสังฆทาน
แต่อย่าเพิ่งหล่นนะอย่าเพิ่งร่วงนะเดี๋ยวค่อยมาไออีกทีโอเค
ได้ไหมได้นะโยมนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เราถวายสังฆทานอย่างเดียว
ไอ้เท่งไปนั่งตรงนู้นดีกว่าเอาของมาทางนี้
เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้กับตัวเอง
โอเค
นะ
ด้วย
พี่เท่งไปนั่งใกล้ๆพี่สังพี่เท่ง
ให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับผู้มีอุปการะคุณ
เอาของมาเอาไว้ตรงกลาง
เขาเรียกว่าเป็นการสร้าง
ไอพี่เท่งขยับเอากระมังไว้ข้างหลัง
เรียกว่า เรามีน้อยก็ทำน้อยมากก็ทำมากี
เออน่าเด๋ยวมึงเอาตามนี้ก่อนเอาขับมาให้รอบก่อน
เป็นอยู่เป็นเขาเคยขับอยู่
โยมไปไหว้พระก่อนนะโยมนะเดี๋ยวก็เจ้าหน้าที่เขาจะเอาไปวางไว้ให้
เดี๋ยวบอกทีละขั้นตอนทีละ step ง่าย
ระวังหางนะระวังหางนะ เดี๋ยวออกเดี๋ยวเข็นออกไปโน่นแล้วค่อยสตาร์ทป้า เดี๋ยวไปสตาร์ทข้างนอก
ญาติโยมสาธุชนทุกท่านก็หลั่งไหลเข้ามาสู่สถานลานบุญวัดตะเคียนแห่งนี้
ไป
วันนี้ก็เป็นวันที่
เฮ้ยเท่ง
21เขาเรียกว่าเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์
ไอ้ต้องดูแลนี่พี่นะว่าให้มันปิดดีๆนะ
นะอาทิตย์หน้า
เธอไปหน่อย
ก็หยุดอีกแล้ว เพราะว่าเป็นวัน
ไอ้แก้วหอยมานี่ดิ แก้วของไว้หลังดิแล้วแกจะได้ลุกขึ้นไปตอกไอ้นั่นได้
ไว้ข้างหลัง
ของ
ไอ้กระมังนี้ปิดฝาไว้หน่อย
ในหลวงรัชกาล
ปิดฝาไว้
พี่ไม่ต้องขับเร็วนะมาเรื่อยๆนะ
อยู่เชิญ
ปิดฝาอันนี้หน่อย
ฉะนั้นวันนี้บรรดาสาธุชนทุกท่าน
เพ่งด้วยนะว่า ไอ้ ไม่ให้เนี่ยเปิดใช่ไหม
ที่เดินทางมาสู่สถานลานบุญเราก็
นี่แล้วกระมังก็วางดีๆ
คือพี่เดฟไม่ต้องขับเร็วนะพี่นะ
บรรดาญาติโยมทุกท่าน
มาช้าๆ
ไอ้กระมังก็วางดีๆด้วย
เพราะว่า
ไปมึงพายไปคุ้งน้ำก่อนค่อย
ที่ทุกท่านได้มา
เก็บบันทึกเผื่อไว้ด้วย
บรรดาญาติโยมพ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดน้ำวัดตะเคียนทุกท่าน
บันทึกเผื่อไว้ด้วย
นะถึงแม้ โยมจะไม่ได้ทำบุญทางด้านนี้โยมเข้ามาวัด
เดี๋ยวเท่ง เอาโทรศัพท์ไปเปล่า
ก็ได้บุญแล้วโยมนะมาอุดหนุนสินค้าพืชผลทางการเกษตรของ
เดี๋ยวจะโทรให้คิว
ชาวบางเวียง เพราะว่าที่นี่เป็นการสงเคราะห์บรรดาสาธุชนทุกท่าน ก็เรียกว่าให้มีที่ ประกอบสัมมาอาชีพ
พี่เสงไปให้หลุดโค้งเลยนะ
ฉะนั้น
ไปให้หลุดโค้งให้สตาร์ทมา
ท่านที่จะมาขอที่ก็บอกไว้ก่อนเลยไม่มีไม่ได้รับมาหลายปีแล้ว เมื่อวานนี้3 ราย 4 รายก็บอกว่าเราไม่ได้รับมา5-6 ปีแล้วมีแต่ยกออกอย่างเดียว เพราะว่าเราต้องการให้ปลอดโปร่ง เพราะว่าทางวัดนี่เราได้อยู่ในหมวดหมู่
เรือเฮ้ย เรือปล่อย ขอลัง
เอาเชือกจับที่น้องเลย